รายการ รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติวิธี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เสนอเรื่อง มุสลิม คือผู้มอบความสันติแก่พี่น้องมุสลิมด้วยกันและคนต่างศาสนา คือผู้มอบความสันติแก่พี่น้องมุสลิมด้วยกันและคนต่างศาสนา โดยไม่แยกระหว่างมนุษย์และสัตว์ ไม่จำกัดสิทธิความเชื่อทางศาสนา ให้มุสลิม ยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนาอย่างเคร่งครัด ไม่ละเมิดต่อศาสนาอื่น อัลเลาะห์ ทรงตรัสไว้ว่า สำหรับพวกท่าน ก็คือศาสนาของพวกท่าน และสำหรับฉัน ก็คือศาสนาของฉัน อันกาฟิลวุน อายะที่หก โดยนัยยะของอายะนี้ จึงเป็นบทนำ ให้มุสลิม ได้แสดงออกต่อคนต่างศาสนาดังนี้ หนึ่ง แสดงความซื่อตรง โดยการทำตัวเป็นกลาง มีจิตเป็นธรรมและแสดงออกซึ่ง การมีคุณธรรมแก่พี่น้องร่วมชาติ อัลเลาะห์ทรงตรัสไว้ว่า แท้จริงอัลเลาะห์ทรงรักผู้มีความยุติธรรม ซูเราะห์ อันมุมตะฮีนะ อายะที่แปด สอง แสดงออกซึ่งความเมตตา เช่น เลี้ยงอาหารแก่ผู้หิวโหย ให้น้ำดื่ม แก่ผู้ที่มีความกระหาย รักษาโรคแก่ผู้ที่มีความเจ็บไข้ได้ป่วย ให้เขาหลุดพ้นจากความเสียหายทางร่างกายหรือทรัพย์สิน และต้องไม่สร้างความเดือดร้อนแก่เขาผู้นั้น ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติวิธี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า